อ่านอนลงครับแจบลงนอนลงรับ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 โอเคนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ
รับแล้วนะครับวนออกเลยนะครับ
วันนี้จะพามาดูฉาก ที่ทองคำทองแท่งได้ลงในปีนี้นะคะ ว่าจะมีฉากอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็เป็นการซ้อมวันที่สามนะคะ
เออแต่สั้นครับใจเย็นๆแบบเรา
ชนะชนะ
นะครับอ่า
ชนะหอมหวน
โอเคครับวนออกแล้วหมูวนออกทางนี้เลย วนออกเลยครับอ่านเสื้ออ่านั่นออกไปก่อนเลยครับเดินไปเลยนะครับเข้าไปนะอ่าตอนนี้ นะครับอ่าในขณะกันตอนนะครับปีนี้ไม่มีการยกศาลประกรรม
มาดูบรรยากาศการซ้อมวันที่สามนะคะของ
นะครับไม่ได้ยกนะครับศาลประกรรมจะอยู่จุด
การซ้อมไปงานช้างนะคะ
จุดนั้นเลย
ทองคำทองแท่งก็จะได้ลงอยู่สักประมาณสี่ฉากนะคะสามหรือสี่ฉากนี่แหละนะคะ
นะครับ เราไม่ได้เคลื่อนย้ายนะครับไม่เป็นไร นะครับอาจจะสะดวกจะเร็วหน่อยนะครับอาวนนะครับดุมดุมก็จะมีซาวดนตรีดุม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 อ่าซาวคอให้ท่านไปเนาะนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อคล้องแล้ว
ตอนนี้ก็อันนี้เป็นฉากแรกนะคะเดี๋ยวจะมาดู จะมาดูทองคำทองแท่ง วิ่งกันนะ ดูทางนี้เตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมช้างป่าแล้วนะคะ
ให้จับคู่ให้ด้วย นะครับว่าช้างเชือกไหน
นะอันนี้เป็นช้างป่านะที่ต้องเตรียมพร้อมนะที่จะวิ่งนะคะเพื่อให้ช้างต่อไล่นะคะ
นะครับจะเดินออกเป็นคู่ นะครับห้าคู่ เพื่อเข้าพิธีปะชินะครับ พิธีปะชะนะครับพิธีปักลำควาน
ช้างป่าก็เตรียมตัววิ่งแล้วนะสี่คูณร้อยสี่คูณร้อย
นะครับซึ่งจะมีแม่บ้านมีพ่อหมอช้างนะครับมาทำพิธีอยู่หน้าหมู่บ้านให้กับเรา
วันนี้จะมีใครวิ่งเตลิดหรือเปล่ายังไม่รู้นะเดี๋ยวมาลุ้นกัน
นะครับขยับเข้าไปนะครับ
นะคะ
ขยับเข้าไปขยับไปเลยครับช้างต่อครับ ขยับเข้าไปหายเข้าไปเลยนะครับ อ่า อ่านะครับ เดี๋ยว ให้ช้างป่าวิ่งหนึ่งรอบนะครับ ช้างป่าวิ่งหนึ่งรอบช้างต่อตามก้นเลยนะครับ อ่าสมมติว่าตอนนี้พร้อมแล้วพิธีการจับช้างป่าก็เริ่มขึ้นนะครับสาม
อ่าดูช้างป่ามาแล้วมาแล้วช้างป่าช้างป่าช้างป่า
สอง หนึ่ง ไปช้างป่าวิ่งเลยครับ
เอา อ้วนอ้วนอ้วน
วิ่งไกลๆครับวิ่ง
เออมาแล้วมาแล้วจุ๊บแจงจุ๊บแจงจุ๊บแจงโอ้ทองคำ
วิ่งไกลๆวิ่งไกลๆวิ่งไกลๆนะช้างต่อพร้อมนะ
ทองคำก็สี่คูณร้อยเอาอรไทยหางชี้ฟ้าแต่ละคน
ไป อ้อมไปสนามเรากว้างครับสนามเรากว้างครับกว้างครับ
เออทีมงานช้างป่านะทีมงานช้างป่า เอาไม่อยู่ก็วิ่งเตลิดได้นะคะในฉากนี้นะ
หนึ่งรอบครับ
โอ้ทองแท่งทองแท่งทองแท่งส่งเสียง
วิ่งไปครับวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไป
เอ้ ย
วิ่งไปวิ่ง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 
อ่ะเอา
อ่าช้างต่อพร้อมหรือยังครับช้างต่อพร้อมเชิญครับตาม
โอ้ฉากนี้นี่เป็นฉากที่ระทึกมากนะคะ
ช้างต่อวิ่งตามครับตามเลยตามไปตามตามเร็ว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 
ถ้าจับช้างไม่อยู่นี่วิ่งเตลิดได้นะนี่วันนี้
เร็ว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 จับคู่ให้ด้วยนะ
เอาอ้วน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 
จับคู่ให้ด้วยนะครับ อ่าแวนด้าจุ๊บแจงนะครับจับกันเลยนะเอาวิ่งครับวิ่ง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 
อ้วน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  เอ้ย
วิ่งหาคู่ให้เจอ
ฉากนี้จะเป็นอะไรที่ระทึกมากนะ
อายอดทองกับทองใบทองใบเห็นยอดทองไหมจุ๊บแจงเห็น
ลุ้นกันอยู่ตลอดเวลาว่า จะมีเชือกไหนวิ่งหรือเปล่านะคะ
แวนด้าไหมนะครับจับคู่กันนะ
โอ้เมื่อกี้ทองแท่งก็ส่งเสียงเจ๊แจ้วเลยแหละนะ
อาอรไทยกับทองคำครับจับคู่กันนะอาเดินก่อนครับอย่าเพิ่งหยุดวิ่งไป เดินไปก่อนวนๆก่อนครับวนให้ได้สองสาม
อ้วนอ้วนเหนื่อยนะอ้วนเหนื่อย
วนไปวนไปนะครับหาคู่กันแล้ววนไปนะครับ
ดูว่า พ่อไม่เหนื่อยแล้วโอ้ย
เอาวนไปเลยครับวนไปแหมแล้วกับไทยตัวตา
อ่าเหนื่อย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 
เอา
เมื่อยแล้ว
เอาวนออกครับที่เหลือสามคู่เมื่อกี้อยู่นะครับ
เออมันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆนะฉากนี้มันต้องวิ่งเนาะ
สามคู่เมื่อกี้เดินมาเจอกัน
นะ
นะครับที่เหลือออกเลยครั้บ
โอ ย
สามคู่เมื่อกี้อยู่
ทั้งหมาทั้งอะไรก็วิ่งเข้ามาด้วยเนาะ
นะครับวนวน คืออย่าอยู่เฉยเดินอ้อมนะครับเดินอ้อมมันเป็นวงกว้างเดินไป
เออฉากนี้เป็นอะไรที่ระทึกระทึกจริงๆนะ
สามคู่นะครับเดินเดินไปก่อน ยังวนอยู่ก่อนสามคู่นี้คุณต้องวน
อ่ะ
และ
อันนี้ทองคำทองแท่งแล้วเพื่อนๆที่ถูก
อาสามคู่นี้วนให้ก่อนครับ
ไม่ได้ถูกช้างต่อจับได้ก็ออกมาข้างนอกนะคะแต่ถ้าเชือกไหนที่
เดิน
เชือกไหนที่ถูกช้างต่อจับได้ก็
เดินวนไปครับ
มาอยู่กับช้างต่อนะคะ
เดินวนไปครับวนมาจนถึงเนี้ยแหละเดินวนมานี่แหละถึงนี่ดิ
อ่า
อ๋อนะครับมาครับวนมาครับวนมา อ้อมเลยนะครับอ้อมสนามเลยสามรอบครับ
สำหรับฉากนี้จะเป็นฉากทะเลช้างนะทะเลช้างนี่ก็คือช้างทุกเชือกที่เข้าแสดงนะคะจะต้องเข้ามาร่วมกันอยู่ในลานแสดงทั้งหมดทุกเชือกนะคะ
สนามนะ เดินให้เต็มสนามอ้อมมาทุก อ่าทางช้างเข็นนะครับอ้อมมานะครับเลย
นะคะนี่ก็คือฉากทะเลช้างนะคะ
เดินให้เต็มเดินให้เต็มอย่าให้มีที่ว่างนะครับ
ฉากนี้น้องแฝดก็เข้านะคะฉากนี้ก็เข้าด้วยนะคะ
ตรงกลางสนามก็เข้าไปหน่อยแล้วกัน นะครับ
อันนี้น่าจะเป็นฉากที่สองนะคะ
เดินให้เต็มครับเดินให้เต็มสนามเลยนะ
อันนี้เข้าทุกเชือกนะคะเข้าทุกเชือก
อ่าเดินเลยครับเดินเข้าไปเลยครับกลางสนามเดินเข้าไปเลย
เชือกเล็กเชือกใหญ่ก็เข้าหมดนะคะเป็นการรวมช้างนะคะทะเลช้างก็คือรวมช้างทุกเชือกที่เข้าแสดงนะคะจะรวมกันอยู่ที่ ในสนามแสดงช้างหมดทุกเชือกนะคะ
ขอไปกลางทางนะครับกลางทางมันโล่งนะครับคือตอนนี้จะมีโดรนเนาะจะมีโดรนนะครับที่ถ่ายข้างบนนะครับเราพยายามเดินให้มันเต็มสนามเพื่อที่โรยช้างให้เต็มสนามนะครับทั้งร้อยสี่สิบเชือกนะครับให้ยิ่งใหญ่อลังการ
เดี๋ยววันที่ไป ซ้อมอยู่ที่
เนาะนะครับเพราะจะมีโดรนมาถ่ายรูปนะครับจับภาพนะครับจะได้สวยสดงดงาม
สุรินทร์นะคะก็จะได้แบบขยายวงกว้างมันใหญ่กว่านี้นะคะเพราะว่าอยู่ที่สนามนี้มันเล็ก
นะครับ
นะคะสนามอยู่ที่ศูนย์โค้ชน่ะเล็ก
เดินให้เต็มสนามเลยนะครับวนเลยครับรอบที่หนึ่งครับ
แต่ถ้าสนามแสดงช้างน่ะจะกว้างนะคะก็จะดูสวยกว่านี้นะคะ
อาวนให้เต็มสนามครับอย่าหยุดครับเดินไปเรื่อยครับอย่าหยุดกับที่อย่าหยุดอย่าหยุดเดินไปเดินมา อ่าเดินไปเดินมาครับสมมติว่าตอนนี้มีโดรนนะครับประมาณยี่สิบกว่าโดรนนะครับอยู่ข้างบนนะครับถ่ายจากมุมสูงนะครับ มาเลยครับเดินให้เต็มเลยนี่แหละสวยมากเยี่ยมครับ เดินวนนะครับรอบที่หนึ่งรอบที่สองครับ อย่าเพิ่งออกนะครับอย่าเพิ่งออกนะถ้าผมไม่บอกนะ อ่าเดี๋ยวจะมีการโพสต์ถ่ายภาพนะครับหนึ่งภาพก่อนออกนะครับจากนั้นช้าง วนแล้วนะครับก็ให้เต็มสนามครับวนดูให้เต็มสนาม
ทั้งหมดนี้ก็จะร้อยสี่สิบเชือกเลยนะคะที่จะลงในฉากนี้นะคะ
ช้างพลายทั้งหมดนะครับพยายามให้ไปอยู่ข้างหลังนะครับทางด้านนู้นนะครับ
เขาจะเดินอ้อมเป็นวงกลมนะฉากนี้นะคะ
ช้างนาเนาะที่สวยๆนะครับให้ยืนอยู่ด้านหลังทางนู้นเลยนะครับ
ฉากนี้ฉากนี้จะสบายหน่อย
นะครับ
นะคะฉากนี้จะสบายหน่อยเพราะว่าไม่ต้องทำอะไรมากนะแค่เดินอ้อมสนามเฉยๆนะคะ
ส่วนช้างน้อยๆนะครับให้ มาอยู่ด้านหน้า อัฒจันทร์ วีไอ พี ก็คือทางเต็นท์นู้น
เดินรอบสนามนะไม่ต้องวิ่งเหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้
นะครับช้างน้อยนะ ที่เหลือนะครับให้โรยตัวให้เต็มสนาม
เมื่อกี้ต้องวิ่งเอานะฉากช้างป่าต้องวิ่งเอานะคะ
นะครับ อ่านะครับอ่าตอนนี้สมมุติว่าอ่าไปก่อนครับช้างพายไปก่อน อ่ารอเข้าที่นะครับช้างพายนะครับหยุดเลยครับช้างพายทางนู้นหยุดเลยช้างงาทางนู้นหยุดนะครับ อ่าช้างงาทางนี้เดินไป ช้างงาทางนี้เดินไปเดินวนไป วนไปครับวนไปทางนู้นครับอ่าช้างน้อยอ่าตอนนี้เราจัดระเบียบนิดนึงนะครับเราจะได้รู้นะครับช้างพลายนะครับให้ไปอยู่ฝั่งต้นอ้อยฝั่งต้นอ้อย นะครับก็คือฝั่งอัศจรรย์ขาวนะครับช้างพลายนะดูนะครับเร็วๆจับจับ อาทิตย์เสาร์ช้างอ้อยเลย
อ่าแล้วเราก็จะทยอยออกกันไปนะคะ อันนี้ฉากนี้ไม่มีอะไรมากก็จะเดินวนเดินวนเดินวนแล้วก็เดินออกไปเฉยๆนะคะ
อ่านะครับวนไปนะครับตรงกลางนะครับตรงกลางช้างน้อยนะอ่า
เดี๋ยวจะไปดูฉากต่อไปที่ทองคำทองแท่งได้ลงต่อนะคะ
โอเคมีธงหนึ่งใบมีตะกร้าหนึ่งใบนะครับ
อ่ามาดูฉากต่อไปของทองคำทองแท่งนะคะที่จะได้ลงนะคะ
ช้างที่จะชนะได้นะครับจะต้องมีอุปกรณ์ครบ
เมื่อกี้น้องแป๋วมาไม่ทันนะน้องแป๋วเอารถอ้อยไปเก็บนะคะพอดีอ้อยเขาลงให้เสร็จแล้วก็เลย
นะครับที่ให้เก็บอยู่ในตะกร้าแล้วนะครับจะมีคณะกรรมการมาคอยเช็คนะครับ
ขับรถไปเก็บไว้นะมาไม่ทันนะคะเป็นฉากปลาโป่ง
ช้างเชือกแรกนะครับ พลายทองคำพลายทองคำอยู่ไหนครับทองคำครับสวัสดีครับ
นะคะ แต่อันนี้มาทันนะคะเป็นฉากเก็บของนะทองคำ
พลายทองแท่งครับ
ทองแท
ทองแท่งครับทอง่แท่ง
ง
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้เป็นฉากเก็บของเด้อแล้วพี่ๆเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ
นะครับ อ่า ราชัน ไหนราชัน
จะมีทองคำทองแท่งนะคะ
ราชันไม่ได้มาอีก
อ่าไพราชันนะคะ แล้วก็น้องยอดทองนะคะ
ลานะครับราชันไม่ได้มาเนาะอ่าน้องยอดทองสวัสดีครับน้องยอดทองเนาะนะครับโอเคนะครับ
สี่เชือกนะคะสี่เชือก มาดูเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนวิ่งนะวันนี้นะคะ
อ่าเมื่อได้นำตัวเรียบร้อยแล้วนะครับกรรมการเตรียมพร้อม
เอา เอานะ เอานะเดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นไข่ เอาเอามาแล้วมาแล้วเอาทองแท่งทองแท่งทองแท่ง
มาครับน้องตอนนี้นะครับมาแล้วนะครับมีน้อง
ทองแท่งทองแท่ง
อ่ายอดทองนะครับน้อง
เอาเก็บตะกร้าตอนแรกเก็บตะกร้าก่อนนะเอาเอา
อ่าทองคำนะครับน้องทองแท่งครับตอนนี้
เอาทองแท่งไปแล้วทองแท่งไปแล้วทองแท่งไปแล้ว
ทองแท่งครับจับตะกร้าขึ้นแล้วนะครับทองคำทองคำครับ
อ้ายทองแท่งเก่งทองแท่งไปแล้วทองแท่งทองแท่งทองแท่ง
น้องทองแท่งครับทองยังครับ
เอ
มาแล้วครับมาของรู้นะครับมาแล้วครับตอนนี้
อ เอาอ้วนอ้วนอ้วนสู้น้องไม่ได้นะอ้วนสู้น้องไม่ได้
อ่าทอง ทองแท่งทองแท่งได้กี่ชิ้นแล้วครับทองคำทองคำทองคำทองแท่งทองคำทองแท่งเอ้าลุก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 เอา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 ว่าไงยอดทองครับอุปกรณ์ปิวอุปกรณ์ปิว
เอาเอาทองแท่งทองแท่งทองแท่ง เอาทองคำทองคำจับอะไรทองคำทองคำทองคำเอา ทองแท่งไปแล้วทองแท่งไปแล้วทองแท่งไปแล้วเอ
ปิวปิว
อทองแท่งชนะ
ปิวนะครับเอาแล้วครับทองแท่งสู่เส้นชัยตอนนี้ยอดทองยังทำไม่ได้เลย
เออเมื่อวานทองแท่งก็ชนะนะเมื่อวานทองแท่งก็ชนะ
ยอดทองครับเผอิญว่าขวดน้ำปลิว
วันนี้ก็ทองแท่งชนะนะคะตามมาด้วยทองคำนะคะแล้วก็ยอดทอง
โอ้ขอโทษขออภัยเด้อนะครับจริงๆมันไม่ใช่ขวดน้ำนะครับ
ยอดทองยังเก็บยังไม่เสร็จเลยนะ
ต่อไปเป็นของกินนะแต่คุณต้องใส่น้ำหรือว่าเห็นบาปกันนะ
อ่าเราก็จะไปให้กรรมการนะตรวจสอบว่า
เห็นบาปกันโทษเนาะเล่นโกงกับโกงกันเกิน
ครบหรือเปล่านะคะ เออ
กรรมการเนี่ยก็ไหวนะครับอ่าได้กรรมการก็เช็คนะครับว่าในตะกร้านั้นมีครบไหมกล้วยอยู่ไหนอ้อยอยู่ไหน
นั่นก็เป็นฉากอีกหนึ่งฉากนะที่ทองคำทองแท่งของเราได้ลงใน ปีนี้นะคะ
แตงโมอยู่หรือเปล่าสับปะรดอยู่หรือเปล่านะครับอ่าโอเคครับปรบมือช้างทั้งสามเชือกครับ
ก็จะเป็นฉากวิ่งเก็บของนะคะ แฝดพี่แฝดน้องแข่งกันเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวไปดูฉากต่อไปกันเลยนะคะ
ช้างวิ่งผลัดเตรียมพร้อมเลยนะครับแสนคูณจันทิพย์
อ่าเรามาดูฉากสุดท้ายนะฉากสุดท้ายของ
โมเมไดมอนด์อรไทยไอด้าสุภพบัวบานยอดทองพุ่มแดงน้ำค้างดาวนะครับคือทีมดีนะครับ
ทองคำทองแท่งนะคะที่จะได้จะได้ลงในปีนี้นะคะ นั่นก็คือฉากเตะบอลนะฉากเตะบอล
อ่านะครับเข้ามานะครับเข้ามานะครับ
อันนี้ก็จะแบ่งกันเป็นสองทีมนะคะ
ก็คือฉากนี้นะครับ
อันนี้เป็นเตะบอลจริง ๆ เลยนะไม่ใช่เตะจุดโทษเหมือนที่ในลานแสดงนะคะ
เมื่อเข้ามาเสร็จนะครับก็
อ่า
เข้ามานะครับ
อันนี้จะเป็นฉากสุดท้ายนะคะ
อ่าหันหน้ามาแนะนำนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นฉากช้างศึกนะคะ
ตอนนี้ก็จะมีโฆษกเขาจะแนะนำตัวทุกท่านนะแต่วันนี้ผมไม่แนะนำแล้วกัน
ซึ่งทองคำทองแท่งไม่ได้ลงนะคะ ก็ ทองคำทองแท่งจะอยู่ในฉากกายกรรมเป็นส่วนใหญ่นะคะ
เนาะนะครับคุณเกียรติเวลาเยอะอ้าวสวัสดีครับ
เพราะว่าเป็นช้างแสดงนะคะ
อ่าหันหน้ามาแล้วบัตรสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าขอเสียงปรบมือให้กับช้างฟุตบอลของเราหน่อยครับมาแล้วนะครับกลับหลังหันครับ กลับหลังหันนะครับจะหันซ้ายหันขวาก็ได้ขอกลับหลังหัน
อ่า
นะครับจะตีลังกาก็ได้ไม่เป็นไร
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน ทองคำทองแท่งอยู่ฝั่งทางนู้นนะฝั่งทางแม่จันทิพย์นะคะ
นะครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับสวัสดีครับ โอเคนะครับอ่าเมื่อเสร็จแล้วนะครับกระจายอยู่เป็นจุดนะครับตามตำแหน่งหน้าที่ท่านนะกระจายครับอ่าเข้าไปเลยครับอ่าเดินสวนกันไหมเดินสวนกันไหม เดินสวนกันไป อ่าก็เดินนะครับเดินนั้นแหละครับอ่าจับไม้จับมือกันนะครับอ่าในนี้นะครับก็ ทีมเอนะครับได้ นักกีฬาจากโครงการลูกของช้างห้ากิโลนะครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
แบ่งช้างเป็นสองทีมนะทีมของศูนย์คดกับ
ทีมบีนะครับจะเป็นทีมจากโครงการโฆษณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับนะครับทีม
ทีมสวนสัตว์นะ
บี เนาะนะครับขององค์การบริษัทนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับส่งเข้าประกวดนะครับส่งเข้าแข่งขันนะครับประจำปีนี้นะครับอ่าผู้รักษาประตู
แต่ปีนี้ไม่รู้นะ ยังไม่รู้ว่าจะมีการแกล้งกันระหว่างพี่ทองคำกับน้องอรไทยหรือเปล่านะ
ทีมเอ ทีมเอนะครับทีมเอ
เพราะว่า
เชือกไหน
อันนี้ต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะ ยังบอกไม่ได้นะคะ
ทีมจันทิพย์นะครับจันทิพย์นะครับเป็นผู้รักษาประตูครับทีมเอนะครับ สำหรับผู้รักษาประตูนะครับอ๋อนะครับตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นกลางสนาม
เอาปีนี้เรามีการนี่ไงพี่เพิ่งพูดเสร็จไปเมื่อสักครู่นะ
เกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง ไปดูฝั่งมุมตรงกลางครับตอนนี้มีอะไรเอ่ยพลายทองคำไปทำอะไรอรไทยนะ
มีการ นี่ ทองคำกอรไทยเอาแล้ว
ครับ โดนอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรไหม
เอาแล้วเอาแล้วตีกันแล้วนะ
โอ้ทำไมหนักเลยครับเป็นไรไหม
ตีกันแล้วตีกันแล้ว ทองคำไปทำอะไรน้องอีกแล้วนะปีนี้นะเขาให้ซ้อมเลย
คุณหมอคุณหมอ
เมื่อกี้บอกว่าไม่ให้ซ้อมนะแต่อันนี้เขาเปลี่ยนนะเป็นซ้อมเลยนะ
ไปดูหน่อยสิคุณหมอเป็นอะไร เป็นไรไหมรอดไหมไหวไหม
โอ้ยอรไท
ไหวไหมครับ
ย
ไหวไหมกรรมการว่าไงไหวไหมกรรมการ
อรไทยดูโอ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
กรรมการว่าไงทองคำไปทำอะไรน้องเขา
ทองคำ
ทำอะไรครับ
<laughs> ทองคำไปทำเขาอ่ะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโดนใบแดงเรียบร้อย
โอ้ ยทองคำโดนใบแดงแล้ วโดนใบออกจากสนามแล้วเนี่ยทองคำถอยถอย
โดนใบแดงเรียบร้อยอ้วนอ้วนเรา
ถอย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 
<laughs>
นะ นั่น
นี่อ่ะอ้วนอ้วนไม่พอใจอ้วนไม่พอใจนะ
ไปดูนะ ไปไอ้กระเป๋าตัวทิ้งนะ
อ้วนไม่พอใจเอาเอาตะกร้าฟาดทิ้งนะขว้างทิ้งนะ
โอ้ยมันเป็นขัดแผล
<laughs> อ่าฉากไฮไลท์ฉากไฮไลท์
อ่าทีนี้อ่ะเจ็บบาดเจ็บขนาดไหนไหนดูสิเจ็บจริงหรือเปล่าโอ
อ่ะอรไทยอรไทยอรไทยเจ็บเจ็บโอ้
ย้โอ้ยโอ้ยเจ็บเลยตายแล้วโอ้ยเดินไม่ไหวแล้
ยเจ็บขา เจ็บขา โอ้ย
ว
โอ้ยเจ็บขา
ตายแล้วอรไทยไหวไหมลูกไหวไหมดิไหวไหมไหวไม่ออกมาได้ไหมน่ะ
เอ้ ย
โอ้ย
เจ็บขาไปแล้วโอ้ยเอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูเอ็นด
โอ้ย โอ้ยู โอ้ยเนาะเห็นบาปกันแต่เนาะ
เอ็นดูทองคำนี่ก็แบบไม่พอใจนะมีการ
อ่านะครับวันนี้ก็เป็นการเล่นนะ
ขว้างตะกร้าทิ้งด้วยนะคะเออ
ในการเล่นมุกนะครับขอเสียงปรบมือให้
อันนี้ก็เป็น
ทางเตะฟุตบอลหน่อยครับ
ฉากนะใน
ต่อไปก็จะเป็นการชุดลูกโทษนะครับ
อ่าการเตะลูกบอลนะเป็นฉากสุดท้ายของฉากกายกรรมนะคะที่ทองคำทองแท่งที่จะได้ลงนะคะ
อ่าวันนี้ไม่ได้เตะลูกโทษไม่ได้นะครับเข้าแถวเลยเข้าแถวออกเหมือนเมื่อวานนะ
อันนี้ก็เป็นบางฉากบางส่วนบางตอนเนาะ
ออกเหมือนเมื่อวานนะครับออกเหมือนเมื่อวาน ออกเหมือนเมื่อวานนะครับ
นะคะ สำหรับการ
A B
ซ้อมนะคะใน ปีนี้นะคะ
อาอี
ก็
เออีขวา
ถ้าชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ
อีซ้ายอ่ะมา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  มามาหมุนวันหมุนวันหมุนวัน
เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณบุญติดไปที่หนามแดง